เขื่อน ใครแม่งเลือกวะ เขื่อนนะอะไรอะอะไรอะอะไรวะ101
ภาษาไทยเอาภาษาไทย
101 อะไร บอกแล้วแพ้เหมือนเคย
และวันนี้เราอยู่กับมีนา เฮ้ยความรู้สึกที่เราได้เป็นสาววัยใสรู้สึกไงบ้าง
คือขอบคุณมากจริงๆ คือทุกคนเขาเต็มที่กันมากๆเลยนะพี่บางคนอะคือสละเงินเดือนตัวเองอะทั้งหมดอะมาเลยอะแล้วก็แบบบางคนเอาของที่เคยได้จากเรามาปล่อยประมูลแบบทุกคนเต็มที่มากจนวินาทีสุดท้ายจริงๆ แล้วก็ได้มารางวัลนี้คือแบบเหมือนเป็นของแฟนคลับเลย
ขอประโยคจึ้งจึ้งหนึ่งประโยค
หนึ่งประโยค
หนึ่งประโยค
ประโยคนี้มาแน่
มาแน่
เพราะพูดวันละไม่ต่ำกว่า100 รอบ
คือ
ค่ะ มีนา แล้วแบบค่ะอย่างนี้ไม่ได้นะค่ะเย่
เอ อต้องเสียงแน่น
ค่ะ
ช่วงหนึ่งคำถามสามคำตอบ
อื
เออเขาเรียกว่าเรียกสติกันหน่อยดีกว่าก่อนเล่นเกม
ม โอเค
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ข้อแรกถามว่าขอประโยคน่ารักน่ารักที่มีคำว่าน่ารักค่ะมีนา
น่ารักจังอ่ะน่ารักไหมคะน่ารักที่สุดเลย
น่ารักจริง ฉันชอบน่ารักที่สุดเลย ที่สุดเลย
ต้องที่สุด
เอออะข้อสุดท้ายถามว่ามีอะไรอยากถามไหมคะมีนา
กินข้าวหรือยังคะ สนุกไหมคะ รู้สึกดีขึ้นไหมคะ
นี่ทีมงาน
เป็นประโยคที่แบบไม่ได้ดูเป็นห่วงเลยอ่ะ
ถามทีมงานโดยเฉพาะรู้เลยเมื่อกี้
ตอนนี้อยู่ในช่วงกรอบกรอบข้อสอบแคส
เขาจำได้ อ่ะพร้อมไหมคะ
ต้องพร้อมแล้วค่ะ
กับคำถามข้อแรกดินน้ำลมไฟสิ่งไหนจับได้
ดิน ไงล่ะ
เริ่มมาก็เริ่มละ เริ่มเลยเริ่มเลยอ่ะข้อสองซุปอะไรมีสารอาหารมากที่สุด
ซุปไก่ ซุปเข็นซุปตาซุปป้าซุปเปอร์ซุปเปอร์แมน ซุป
ไปเลย
ไป ซุปเปอร์มา
ไป
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ซุปเปอร์แมน
อะไรเข็นคืออะไร
ก็รถเข็น
อ๋อ
ซุปเปอร์แมนมีสารอาหาร
ช่วยได้มากเลย
ข้อสุดท้ายฟังดีๆความสุขความหวังความรักความไหนคือความในใจที่อยากจะบอกคะ
ความรักค่ะ เป็นไงหัวไว
ไหนขอความในใจความรัก
รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> รักใครก็ไม่รู้
และเป็นแฟนใดๆ
ไม่บอกหรอกค่ะ
สู่ช่วงเกมแบบจริงจังใช้สติ
เมื่อกี้ยังไม่จริงจังอีกเหรอ
เมื่อกี้แบบหยอกเย้า
โอเค
เย้าเออเย้า ไม่ได้บอกว่าพี่ชื่อเกมนี้ชื่อเกมว่าหมวดกับตอบหน่อยได้ไหม
หมดกะตอบหน่อยได้ไหม
กติกาเกมมีอยู่ว่าทีมงานจะมีหมวดหมู่มาให้ในแต่ละหมวดหมู่ซึ่งในแต่ละหมวดหมู่เนี่ยมีอยู่10คำถามมีนาจะต้องเดาให้ถูกตอบให้ถูกว่าภาพที่เห็นหรือว่าคำที่มีนาได้อะมันคือคำว่าอะไรจะต้องเล่นทั้งหมด2หมวด
อืม
ซึ่งกติกาพิเศษมีอยู่ว่ามีนาสามารถเลือกหมวดหมู่ได้ถ้าเป่ายิงชุบชนะทีมงาน
โอเค
ถ้าแพ้เราเลือกให้
แล้ว ถ้าแพ้ทีมงานเลือกให้แล้วก็สามารถจับเวลาจับฉลากเวลาเองได้
โอเค โอเค ได้ค่ะ
นั้นเดี๋ยวเราส่งทีมงานไปสู้
มาเลยค่ะเป่าแพ้มาทั้งชีวิต
จะมาชนะที่นี่แหละ
อ่ะ
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิง
บอกแล้วแพ้เหมือนเคย
และหมวดที่มีนาจะได้เล่นนั้นก็คือ หมวดเขื่อนในประเทศไทยค่ะ
อะไรอ่ะไม่รู้จักเหรอคะ
เออมีคำใบ้แน่นอน
โอเค
หมวดเขื่อนเราก็หมวดการ์ตูน
หนูไม่รู้จักเขื่อนเลยนะ
อ่าการ์ตูนพอได้ไหม
การ์ตูนโอ้โหมันก็ยังดีกว่าเขื่อนนะ
เดี๋ยวทีมงานช่วยเดี๋ยวทีมงานช่วย
ง่าย
เออ
เดี๋ยวจับเวลานะ
หนึ่งสองสาม
เขื่อน อะไรอ่ะ เขื่อนอะไรอ่ะเขื่อน สะอะไรวะ
ไปล่องอะไรไปล่องอะไร
เกริกกรานอะไรอ่ะ
ล่องอะไรเขาเรียกล่องอะไร
ล่องแก่ง
แก่งอะไร
กิเขื่อนอะไรอ่ะ เกริกกราน ล่องแก่ง
แก่งอะไร
แก่งกระจาน เขื่อนภูมิพล เขื่อนราชปา
รัฐ
ราช ราช ราชปะปาราชปะกะปะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ราชประภา
ราชปะราชภาราชประภากะ เขื่อน
ระบายอะไรระบายอะไร
เขื่อนสิรินสินเขื่อน
สีถูกแล้วสีอะไร
เขื่อนเขื่อนศรีนครินทร์
เออ
เขื่อน แม่
มีคำว่าแม่
แม่งัด
เฮ้ยต้องถูกค่ะแม่งัดอะไร
เขื่อนแม่งัด สมอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เขื่อนแม่งัด
ซาเด็ก
สมสมบูรณ์สมบูรณ์ ชา
ใกล้ละใกล้ละ
ชน
เออ
เอ้ย เขื่อน ใครแม่งเลือกวะ เขื่อนนะนะดินนะบะ
เขื่อนอะไร
สู้เขาสู้เขา
ขุนด่านปราการ
เออ
ด้านปากกาอะไร
อาปากกาอะไร
ปราการ
เมื่อกี้เลยคำ
นะดิน นะบะ สมบูรณ์ ชา สมอ ปราการ
เมื่อกี้เลยคำ
ขุนด่านปราการชน
เออ
เขื่อนอุ อุรัต อุบลรัตน์เขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขื่อน ป่าเขื่อน ลำตะคอง เขื่อนสิริกิติ์
ต่อไป
คุยยากมากอ่ะ
การ์ตูนค่ะเฮ้ยง่ายง่าย
อันนี้ง่ายจริงง่ายจริงง่ายแบบเปิดปุ๊บรู้ปั๊บเลยอ่ะพร้อมเลย
ให้รูปค่ะ
ห้าสี่สาม
โคนัน
เออ
ซูเปอร์ไอวันพีไอดราก้อนบอล
เออ
โดเรมอน
เออ
นารูโตะ
เออ
วันพีซ
เออ
แฮมแฮมทาโร่ พาวเวอร์พัฟเกิล อะไรวะเนี่ย 10
ไม่อ่านเป็นตัว
1 101 101
ภาษาไทยเอาภาษาไทย
101 ภาษาไทย
ภาษาไทยอ่าน
101
เออ 101อะไร
เออ พันหมาพันหมาตัวนี้ชื่ออะไร
101 ดันเมเชียน
เออ
โหอันนี้ไม่รู้เลยจริงๆคืออะไรวะ
ชื่อคุณภาษาอังกฤษ
ชื่อคุณภาษาอังกฤษ มี
ยัว
Your name
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เคยดูแต่ไม่รู้ชื่อเรื่องอะไร อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เออ
โทโทโร่ โหแม่งเคยดูหมดเลยแต่ไม่รู้ชื่อ
เฮ้ยแกตื่นเต้นว่ะ
เออยังไง
ตื่นเต้นที่สุดเอาจริงป่ะ เวลาดีกว่าเวลาเวอร์
อ่ะ
เออ
แต่ตัดสินกันอยู่ตรงนี้
แต่ยังไม่ดีที่สุด
แต่ตัดสินอยู่ตรงนี้
เสกกล่องเข้าไป
แล้วเวลาที่เราทำได้ก็คือ
เวลาดีๆมีให้แต่แค่1 นาที 40 วินาทีไหวไหม ไหวไหม
เราว่าใหม่
ยังกล้าถามอีกอะไหวไหม
เออ เออ
ลองดู
คิดว่าเวลาที่เราได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ก็ใช้จนหมด
และเวลาที่มีนาทำได้ได้ไป3 นาที 8 วินาทีค่ะ
ก็คือแพ้
ใช่ก็คือแพ้
มันไม่มีความยุติธรรมเลยเหรอ และเราทำไป
แต่เวลา เรามีครึ่
5 นาทีนะ 5 นาทีก็มี4
เออ
นาทีก็มี
จริง
แล้วทำไมเป็นงั้นน่ะ
แต่เราจับได้1 นาทีเอง
ไม่มีดวงเลยอะ
เออ
ตอนนี้นะคะก็มีซีรีส์ที่กำลังจะเริ่มถ่ายในเร็วๆนี้ เป็นซีรีส์เรื่องมูลค่าดาวล้านดวง แล้วก็ยังมีอีกแต่ว่ายังบอกไม่ได้ก็ให้รอติดตามแล้วกันนะคะ ทุกคนรับรองว่าไม่ผิดหวังนะจ๊ะ จุ๊บๆ
มาถึงบทลงโทษ
บทลงโทษเนี้ยคิดว่าแบบมีนาถนัดอยู่แล้วเมื่อกี้เราก็เห็นจากสายตา
เออ
เออแล้วจึงสะบัดหน้าได้
น่าเกลียดแน่นอน
แล้วก็ฝากผลงานไปด้วย
ดูโห
เออ
<laughs> อ่ะลองดู ค่ะ ผลงานที่ติดตามได้หลังจากนี้ก็คือซีรีส์เรื่องมูลค่าดาวล้านดวงค่ะ ที่เหลือก็คือถ้าบอกได้ก็จะรีบบอก บอกไม่ได้ก็รอฟังไปก่อนค่ะ
โอเค
ฉันชอบการสะบัดหน้ามาก
KAZZTalk บ๊ายบาย